ครับวันนี้ก็จะมา one hand ครับ Glock 17 Gen 4 นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูข้างในนะครับ นี่ครับ Gen 4 สไลด์ Gen 4 นะครับสปริง guide rod 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวจะมา one hand ให้ดูนะครับ ประกอบกับ ฝาก Gen 3 นะครับ อันนี้ Gen 3 นะครับ
ขอหน่อย
นี่ครับใส่ลูกปืนลงไปนะครับ1ลูก Gen 4 นะครับ Gen 4 ปิดสไลด์นะครับลั่นไกครับ1นัดนะครับ
โอเค
อยู่ในนี้นะครับ เรียบร้อยครับ Glock 17 Gen 4